ก็สวัสดีครับผมวันนี้เป็นยีน่านะผมชนฟอร์เรนนะครับแม่งโคตรเดือด แต่ผมไม่กลัวครับผม เราค่อยๆเล่นไปครับยืนเล่นชิวๆครับ เราค่อยๆเล่นนะ เดี๋ยวเรา นี่ก่อนครับเก็บ คือเรามีข้อเสียคือเราเทรดแพ้นะครับแต่ว่าเราโยกเลนเก่งกว่านะ ประมาณนี้ แล้วก็มันล้วงง่ายกว่านะครับแป๊บเดียวหาย เฮ้ยอันนี้ได้นะน่าจะตาย โอ้ไม่ตายวะ
ที่มีเลือดออก ฆ่าได้ทั้งหมด
โอเคผมถ้าฟอรินแปะมันก็อาจจะสู้ผมได้ แต่อย่ามาสู้ผมแต่กูเหลือง โอเคผม เฮ้ย ผมไม่ชอบเลยว่ะไอ้ที่มันเคลื่อนที่ตามเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ เอาไอ้เหี้ย กดอะไรผิดวะเนี่ย แปลกๆว่ะทุกคน
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
เอ้าอะไรวะทำไมผมกด skill ไม่ได้ อันนี้หรือเปล่าวงล้อ skill เอออันนี้แหละเออได้แล้วได้แล้วมา โอเคครับผมได้อยู่ได้อยู่ แย่จัดเลยอะ โอเคครับผมพยายาม เล่นเลนตัวเองนะ ยังไม่ไปไหนครับ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ไปครับ เอาไปหนึ่งเจ็บ อันนี้ผมคิดว่าผมคิวได้นะครับเพราะว่าถ้างั้นผมฟิกกลับไปยันละ แต่มั่นใจนะว่าคิวได้ โอเคเดี๋ยวเรากลับดีกว่าครับผม ออกล่างเลยดีไหมเพราะว่าฟอร์เรนก็ตายแล้วผมว่าเราไปเติม เลนล่างเลยดีกว่าครับ ชิวๆนะ
คนล้วน
ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยทีม มาครับผม โอ้ยอยากลองว่ะมาดิ ไม่มีจับใช่ไหมโดนกูไปถึงเจ็บครับผม ถ้าเต็ม combo carry ทุกตัวเหลืองหมดนะบอกเลย โอ้ย
สำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ฟอร์เรนดันบนอะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมอ้อมมานะ โอ้โหหมด skill อ่ะผมจะโดนไหมเนี่ย โอ้โดนเลย แย่จัด โอเคครับเดี๋ยวฟอร์เรนนะคือเมื่อกี้ตามจริงผมสวนหายาได้นะแต่ว่าเราเล่นฟอร์เรนก่อนครับ พลิก โอเคครับผม อย่างน้อยได้ฟอร์เรนนะวะ โอเคผมค่อยๆเล่นนะครับ
หากเป็นศัตรูแล้ว
ผมกลับนะ
ก็จะเป็นศัตรู
เดี๋ยวเราไปเลนล่างไหมทุกคน โยกไปล่างไงดีกว่าครับ มานะผมอาจจะเลือกช้าหน่อยนะครับ ไม่ให้เสียนะ ไม่มีให้เล่น กลับดีกว่า
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
เรือตายอีกไหมเนี่ย ใส่ก่อนครับกลับ มาจังหวะนี้ ค่อยๆเล่นมาดิ มาดึงเจ็บครับผมโอ้ไม่ตายครับ ใจเย็นๆนะ
ขีดจำกัด
เดี๋ยวผมรีมาใหม่นะทุกคน เล่นไม่ได้วะ อย่าโดนจับก็พอนะครับ สลามอยู่นี่ครับ อ้าวเหลือง พาผมมาไหม สวยเลยครับ ง่ายๆเลย
ความ
เดี๋ยวเรามาบีบดีกว่านะว่าจะได้ไหม
ราคาแพง
คิดว่าน่าจะได้หมดนะครับ โอ้ไม่ตายว่ะไฮ อ้าวตายนะไฮเตะ ตายแล้วครับ เหลือง บอกเลย เฮ้ยมันจะเอาผมวะไม่ไหวเหรอวะ ผมว่าทีเดียวน่าจะหายนะผมไม่ต้องถึงมือกูแล้วเนี่ย ไม่โดนเลย ข้ามไม่ได้สักทีครับ ชิวๆนะ โอเคครับผม เฮ้ย ขอลอง โอ้โห ไม่มีฟิก แย่จัด โอเคครับผมเกิดมาเอาใหม่ครับ ผมว่าผมจะไม่แห้งอีกนะครับ นะ ผมเอาเป็นกันเวทนะ เล่นเป็นเซตกันดีกว่าครับ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่อง
ใจเย็นนะเพื่อน สวยๆ เพื่อนโดนจับแล้ว ผมเล่นได้ครับ เฮ้ย ผมรู้แล้ว ผมทำอะไร โอเค ผมขอแค่ยื้อพวกนี้ไว้ก็ชนะแล้วครับผม ไม่ค่อยเล่นนะ ผมกดอะไรของผมวะ โอเค แลกแลกแลก กูกดมั่วจัด น่าจะไม่ตายนะตามจริง จบแล้วครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ก็ยังเป็นศัตรูวันยังค่ำ